ม่วนแล้ว
อันนี้มาแล้ว
ว่าอย่ามาอย่ามาเออ
กินข้าวเด้อพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้าแสบคือเก่า
เอ้ยมวนปันหมา
ใช่ท้องหน้า
ตักเอาให้หมาน้ำเด้อนั่นสองตัวน่ะ
มาใส่เบ็ด เขาอยู่หน้า
ปรากฏครับปรากฏไม่ตัวใหญ่
แกงปลาสมมะหอยแล้วก็ตำส้ม
ปรากฏไม่ตัวใหญ่เลย
ตัวอะไรกันนี่จ้ะ เด้อมาเด้อ
หอยยากเลย
เอ็มเหรอ มือมือ
หมาได้มาแล้ว
เดี๋ยวก็ผักค่ะ
พอมากันยังเหรอ
แสบบ่พี่น้อง
ฮะ
แสบบ่อยู่หน้ากินแสบบ่ แสบคืออยู่เฮือนบ่
อยากว่ามันมีป้ามีแต่ป้าแบบ
อเมซอนอเมซอน
มีป้าสลิดกับป้า กด
พริกยางนั่นนน ฮะ
พริกแดง
พริกยาง
เพื่อนเนี่ยนะแต่มันมีหนังป่ามันคือ
บริสุทธิ์ก็เลย
เรียกเขาอยู่
มันเขาอีกนะ เอารถ เอาไปยำเบ็ด
เนี่ยตัวใหม่ดีเลย
บอกกับไผ
ไปเองมัน
เป็นบ่
ก็เดี๋ยวเราเบี้ยวแล้วตามมาโป่งหัวหลอก
หืมกูไม่ได้เมาเลยล่ะพี่บ้ากูเรากูเถอะกูจะกูกูเมานะ
โอ้มาโป่งก็ขับทีเดนแลลมไม่นาน
หมกหอย
น่าสิมื่นอยู่
มันตรงอ่ะมือเลยอ่ะ เราต้องมือ
เว้ยมันเสียเว้ย
มาเดือยเดือนหมื่นเลย
ตาออกเด้อผู้ใดว่าออกเมาเด้อ
ตาออกนั่นเห็นบ่
แต่ที่กินแล้วเลยมองบนทีโลก
มันปัง
เดี๋ยวมันก็จะขับเลย
หัวต่
โอ้ที่หลายนะเขา เขาซื้อเราอยู่
ได้อิ่มได้แบบ
เรามาที่ไหนไปย่ามเบ็ดกัน
นั่นเป็นอีหยังเลยวะ นิสัยกู
ไม่ได้
กินเหล้าหลายโอ